บนชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงใต้มีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองในยุคกลาง คือเมืองแลนเซียโน ในประมาณปีคริสต์ศักราช 780 มีนักพรตองค์หนึ่งคิดที่จะเป็นผู้ฉลาดรอบรู้ในทางโลก แต่ไม่ใช่ในทางของพระ เขาสงสัยว่าพระเยซูเจ้าสถิตในศีลมหาสนิทจริงหรือ วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังถวายมิสซาในวัดแห่งหนึ่งในเมืองแลนเซียโน ท่านชูแผ่นศีลขึ้นเหนือศีรษะ ขณะที่กำลังกล่าวคำเสกศีล แผ่นศีลได้กลายเป็นเนื้อ และเหล้าองุ่นก็เปลี่ยนเป็นเลือด ในตอนแรกท่านตกใจมากกับสิ่งที่ท่านเห็น ท่านหันกลับไปหาสัตบุรุษสารภาพความสงสัยของท่านและประกาศว่าท่านได้เห็นพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า พระผู้เป็นสุดที่รักของเรา สัตบุรุษรีบหันไปดูที่พระแท่นต่างประหลาดใจในสิ่งที่ตนเห็น พวกเขาคุกเข่าลงนมัสการและขอบพระคุณ ความเชื่อของนักพรตองค์นั้นกลับมีชีวิตชีวาขึ้น ข่าวเรื่องอัศจรรย์ได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านรอบๆและประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศอิตาลีได้มาดูอัศจรรย์ด้วยตนเอง เนื้อยังอยู่ครบและเลือดก็แข็งเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ มีการพิสูจน์เรื่องนี้หลายปี แต่การทดลองแบบวิชาการที่สุดได้กระทำในปี 1970 เนื้อนั้นเป็นเนื้อของมนุษย์ และได้พิสูจน์ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่มาจากหัวใจ ส่วนเลือดนั้นก็พบว่ามีคุณสมบัติครบทุกอย่าง อาทิเช่นโปรตีน ส่วนประกอบทางเคมีเลือดมนุษย์ ทั้งเลือดและเนื้อนั้นไม่ได้ใช้วัตถุกันเสียแต่อย่างใด
Segno che il Signore ci ha dato
เครื่องหมาย ของพระเป็นเจ้า
per arrivare al sacramento.
ที่เราได้รับทางศีลมหาสนิท แผ่นศีลที่เสกแล้วซึ่งจะกลับเข้าไปในหัวใจของมนุษย์
Un'ostia consacrata trasformata nel cuore.
เราสามารถพูดได้ว่า
Proprio perché l'Eucaristia,
ศีลมหาสนิทเป็น
diciamo che è il cuore della Chiesa,
หัวใจของพระศาสนจักร
ed è vero,
ปราศจาก ศีลมหาสนิท
perché non esiste Chiesa
ก็ไม่มีพระศาสนจักร
senza Eucaristia.
สองสิ่งนี้ถูกแสดงไว้ในตู้ศีลเหนือพระแท่นในอาสนวิหารนักบุญฟรังซิส ถ้วยกาลิกซ์ที่บรรจุพระโลหิตนั้นเชื่อกันว่าเป็นอันเดียวกันกับที่บรรจุพระโลหิตหลังจากเกิดอัศจรรย์ อัศจรรย์ของศีลมหาสนิทที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ปัจจุบันเป็นที่สนใจของบรรดาผู้แสวงบุญและผู้ที่อยากรู้อยากเห็น